คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
เกิดบนแผ่นดินแดง เมืองแห่งศิลปะ แดนธรรมะ ทะเลงาม มีนาข้าวปลาสมบูรณ์ ผลไม้หลากหลาย ทั้งหญิงชายน้ำใจแสนดี
อยู่ที่แผ่นดินนี้ ตั้งแต่เล็กจนโต จงภูมิใจ เถิดเพื่อนเอ๋ย ร่วมมือกันรักษา ความดีที่มีอยู่ ให้โลกรู้ ว่าบ้านของเรา ชื่อเมืองเพชรบุรี ดินแดนแห่งความสวยงามนี่คือเพชรบุรี ดินแดนแห่งศรีวิไล ที่เมืองเพชรบุรี ดินแดนแหล่งวัฒนธรรม เพชรบุรี ดินแดนแหล่ง น้ำใจ สวยงาม สวยงามตามธรรมชาติ
มีแม่น้ำ
ครับสิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ
ประวัติศาสตร์อันยาวนาน
ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับ
พระราชทาน เขาวังพระนครคีรี
วันนี้วันพุธ ที่สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
วา
นะครับ ตรงกับ วัน
โบราณสถานมาก
แรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรงครับ วันนี้ผมอัคเนย์กายสอน
ปริญญาศรีสุคนครับ
นะครับ ก็มาดำเนินรายการ
เพชรบุรีบ้าน
นะครับ วันนี้มีเรื่องราว
ครับ
ที่สำคัญจะแจ้งให้ทราบหลายเรื่องนะครับ เอาเรื่องแรกก่อน
เรื่องแรก
เรื่องแรกก็คือเรื่องสภาวะอากาศ
วันนี้ฝนตก
นะฮะ อ่าก็ตกมาได้
เกิดอะไรขึ้นอาจารย์
ครับก็จริงๆเป็นแนวปะทะอากาศ
อืม
คือ ความกดอากาศ
ไม่ใช่เฮอริเคนเข้าสหรัฐแล้วเราโดนนะ
ไม่ โอ้ไม่เกี่ยวเลยนะฮะมันมันไกลกันมากนะครับ ก็เป็นแนวปะทะอากาศคือ
ครับ
ความกดอากาศสูงนะฮะจากประเทศจีนนั้นแผ่ลิ่มลิ่มลงมาในประเทศไทย นะครับในในในแถบบ้านเราเมื่อวานนี้ก็จะรู้สึกว่ามันร้อนนะ
ใช่ร้อนมากเลยอาจารย์
อ่าแนวร้อนก็คือแนวของความกดอากาศต่ำมันก็เจอกัน ร้อนกับเย็นเจอกันร้อนเนี่ยมันจะมีไอน้ำอยู่ในอากาศเยอะมาก
อืม
พอเจอความเย็นมันก็จะกลั่นไอน้ำ
ครับ
กลั่นไอน้ำให้กลายเป็นหยดน้ำนะในที่อากาศเย็นเนี่ยมันจะมีไอน้ำน้อย
อืม ครับ
ไม่มีนะครับ
แต่ของที่ร้อนนี่จะมีไอ้น้ำเยอะ
จะมีไอน้ำมาไงเพราะว่าไอน้ำเป็นตัวอมความร้อน
อืม
เป็นตัวอมความร้อนพออากาศเย็นพบอากาศร้อนปุ๊บมันก็จะกลั่นกลายเป็นหยดน้ำนะครับแล้วก็มีการเสียดสี
ครับ
นะของของละอองน้ำด้วยมันก็เกิดพายุฟ้าคะนองนะครับนะชาวบ้านเรียกอย่างนี้ว่าฝนตะวันออก
ครับ
นะเรียกแบบชาวบ้านบอกฝนตะวันออกมาแล้วก็คือเป็นสัญญาณว่ากำลังจะหมดฝน
อืม เอาเลยฮะ
กำลังจะหมดฝนนะฮะแต่จะหมดเมื่อไหร่ไม่รู้ก็จะตกแบบนี้ไปนะครับเรื่อยๆตั้งแต่เนี่ยฮะเดือน ธัน ตุลาคม
ครับ
นะครับพฤศจิกายนธันวา
อืม
นะฮะแล้วอาจจะปีมกราคมกุมภาด้วยก็จะตกแบบนี้คือมีขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้หนาวบ้างฝนบ้างหนาวบ้างฝนบ้างแต่จะมีฝนห่างนะครับ
ครับ
ถือว่าย่างเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับแล้วก็มีฝนตก
อืม ครับ
ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับถ้ามีอากาศเย็นเมื่อไหร่ไอ้น้ำน้อยก็จะมีแต่น้ำค้าง
ครับ
เพราะว่าฝนเนี่ยเมฆไม่ไม่สามารถจะก่อตัวไอ้น้ำไม่สามารถจะลอยขึ้นสูงได้ มันก็จะอยู่ระดับต่ำๆพอเช้ามาจะมีน้ำค้างเต็มไป
อืม
นะครับเรื่องของอากาศเย็นอย่างในตู้เย็นเนี้ย
ครับ
อากาศเย็นหรือในห้องแอร์เนี้ยไอ้น้ำจะน้อย
มันจะรู้สึกแห้งผิวจะรู้สึกแห้งปากจะแตก
ครับอ่าอ่า เพราะว่าขณะที่มันส่งความเย็นมามันก็จะกลั่นไอ้น้ำเนี่ยให้กลายเป็นน้ำเพราะนั้นในตู้เย็นมันจะมีถาดรับน้ำอยู่
ครับ ครับ ใช่ใช่
มีไหมฮะมี
มีมีมี
อ่าในแอร์ก็จะมีน้ำไหลออกมาข้างนอก
ใช่หยด
แต่มันจะกลั่นน้ำออกเพราะนั้นที่ใดก็ตามที่ทำให้อากาศเย็นก็คือดึงความชื้นจากอากาศออกไป
อืม
นี่คือหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็แจ้งให้ทราบกันจะมีอย่างนี้สักวันสองวันนะครับแล้วก็
พรุ่งนี้อาจจะมีอีก
แล้วก็จะอากาศอุณหภูมิก็จะลดลงแต่มีสถิติที่น่าสนใจนะครับฝนตกเมื่อวานนี้ในเขตภาคใต้
เป็นไงอาจารย์เยอะไหม
นะฮะฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับ
ครับ
ตำบลไร่ส้มมีฝนตกมากที่สุดนะ
ฮะ
สถิติขึ้นมาแล้วนะฮะสามสิบห้าจุดห้ามิลลิเมตร
เอาเหรอ อ๋อ
สามสิบห้าจุดห้า เมื่อคืนนี้แหละ ตำบลไร่ส้ม
โอ้แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะ
ครับ ครับคือกรมอุตุนิยมวิทยานะเขาทำเครื่องวัดน้ำฝนอัตโนมัติ
ครับ
เนี่ยผ่านระบบออนไลน์นะฮะไปไปยังกรมแล้วเขาจะเก็บสถิติน้ำฝนอย่างเนี้ย
ครับ
ทุกภาคเลยที่ไหนตกมากที่สุดเขาก็จะเอาสถิติไปขึ้นนะก็มีที่สิงห์บุรีก็มีคำเตือนนะฮะวันนี้มีคำเตือนเรื่อง
อืม ครับ
เอ่อดินถล่มก็มีคำเตือนที่ราชบุรีฮะ
ที่ อืม
อำเภอบ้านคา
บ้านคาที่มีเหตุยิง
อ่านั่นแหละบ้านคานั่นแหละก็อยู่ราชบุรีอาจจะมีคำเตือนเรื่องเรื่อง
นะ
ดินเลื่อนดินสไลด์นะครับอันนี้ก็มีเป็นเป็นข่าวข่าวเรื่องสภาวะอากาศนะก็เตรียมตัวนะครับสำหรับฤดู
ครับ หนาว
หนาวที่จะมาถึงนะฮะระวังเรื่องสุขภาพ
ครับ
นะฮะตอนนี้อาหารเพื่อสุขภาพ
อืม
สำหรับอากาศที่เปลี่ยนเปลี่ยนอย่างนี้ก็ควรจะเป็นอาหารที่มีวิตามินซีเยอะๆพืชผัก
จะได้ป้องกันการเป็นหวัด
ครับ
ป้องกันนะฮะยังบอกว่าเป็นการป้องกันอยู่
อ่า อ่ามีวิตามินซีเยอะๆอะไรที่มีวิตามินซีมากๆก็รับประทานมากๆหน่อย
ครับ อ่า
อะไรที่ไม่มีประโยชน์น้ำดำน้ำอะไรทั้งหลายก็รับประทานน้อยๆหน่อย
เดี๋ยวสงครามจะระอุแล้วนะสงครามน้ำดำ
ครับ อ่าเขาเขาจะลบกันยังไงเราก็ทานน้อยเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะไม่เสียตังค์นะฮะตอนนี้ชุมชนชาวบ้านโบราณเนี่ยนะฮะ
<laughs> ครับ
ต้นต้นหนาวอย่างนี้เนี่ยเขาจะกินอาหารพื้นบ้านอย่างเช่นแกงดอกแค
แกงหัวลม
อ่าแก้ไข้หัวลม
อืม
แกงดอกแคจริงๆลงทุนไม่เยอะนะแกงดอกแคเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าใครปลูกไว้สามเดือนก็ออกดอกแล้ว
ได้กินอร่อยนะแกงส้ม
อ่าแล้วก็เก็บไว้ให้มันมันออกเนี่ยนะได้เป็นได้หลายปี
อืม
วิธีการก็คือเลี้ยงต้นไว้แล้วก็ตัดให้เตี้ย
มันจะได้
นะอย่าให้เกินหัวอย่าให้ยาวมาก
เอ่อ
แล้วก็พยายามเก็บทุกวัน
ครับ
เก็บเก็บดอกมันทุกวันนะฮะแล้วก็มาแกงถ้าจะแกงเพื่อรักษาโรคเนี่ยอย่าไปดึงไส้กลางมันออกฮะ
อืม
ใช้ใช้ทั้งดอกเลย
คือกินขมๆหน่อย
นะ มันจะขมฮะมันจะขมแต่ว่ากินเนี่ยเพราะว่าฤทธิ์ของมันที่เป็น
ใช่
ที่มันขมเนี่ยรสขมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับแอนติไบโอติกคือยาปฏิชีวนะ
ครับ เขาบอกหวานเป็นลม
นะขมเป็น
ขมก็เป็นขมอ่ะ
พืชที่มีรสขมอัลคาลอยด์ที่ขมทุกชนิดเนี่ยจะเป็นแอนติไบโอติกช่วยลดไข้ได้
อืมขมนี่ลดไข้นะฮะ
เราช่วยลดไข้ฮะเป็นแอนติไบโอติก
ไม่จริงไงผมผมเห็นบางคนกินเบียร์ขมมากเลยนะ
อ๋ออันนั้นไม่ขมมันมันอันนั้นคืน
ไข้ อะไร คือนะ
ขวดขวดแรกอาจจะขมนิดๆพอขวดที่สองชักคืน
นี่ออกวันนี้ออกพรรษาตักบาตรเทโวโรหนะฝนกระหน่ำเลยฉลองด้วยกันกินเบียร์ไม่ได้นะ
ครับ
ออกพรรษาต้องงดด้วยกัน
นะ แต่ก็ลดลดขมทุกชนิดอัลคาลอยด์อย่างอย่างที่ที่เราใช้ในการรักษาโรคนะฮะพวกมะระขี้นก
ครับ
นี่ก็ขม
เออใช่เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ก็บอกมะระขี้นกเนี่ยมีสรรพคุณ
นะฮะ ครับบอระเพ็ดนี่ก็ใช้ได้ครับในการในการเป็นปฏิชีวนะ
ในการ พวกนี้เขาจะมีเอ่อเสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกาย
ครับนะฮะแล้วก็จริงๆไม่ได้ใช้ได้เฉพาะคนนะ สัตว์นี่ก็ใช้ได้
ครับ
นะฮะในกรณีที่เลี้ยงสัตว์ปีกนะครับแล้วก็อากาศเปลี่ยนนะไก่ก็เป็นหวัด
ครับ
ใครที่เลี้ยงไก่และไก่ก็เป็นหวัดก็ใช้ใบมะระขี้นกนะฮะสดๆเลยให้กิน
มีฟาร์มในช่วงที่ไข้หวัดนกระบาด
นะ
แรกๆเนี่ย
ครับ
มีอยู่หนึ่งฟาร์ม
ฮะ
ที่เขาออกข่าวมาว่าเขาไม่ได้ฉีดยาเลยหรอกแต่ว่าเขาให้
ฮะ
สารชีวภาพแบบเนี้ยในสมุนไพร
ครับ
ในนั้นหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีมะระขี้นกอยู่ด้วย
ครับ
นะฮะมันก็ป้องกันไม่ให้ไก่เป็นหวัด
ฮะกลุ่มกลุ่มรสขมทั้งหลายเนี่ยช่วยช่วยได้เยอะอันนี้ก็เป็นข่าวข่าวนะฮะมีประโยชน์
ในช่วง ครับ อืมแต่ว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าพายุมันเข้าที่เวียดนามใช่ไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวครับปาพอไปแล้วฮะพายุซนติน
ฝนตก ไปแล้วนะ เซนตินสลายไปแล้ว
อ่านแล้วต้องระวังชื่อหน่อยมันชื่อคล้ายๆซนติน
<laughs> เซนเซนติน
ติน อ่าซนตินก็จริงๆไหลมันจะไหลจากทางตะวัน
อืม
ออกของเรานะฮะเข้ามาทางตะวันตกเข้าตรงตรงตอนเหนือของเวียดนามแล้วก็ไหลขึ้นไปทางด้านบนทางตอนใต้ของจีนนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
พายุที่เกิดในแปซิฟิกเนี่ยนะครับในแปซิฟิกเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยลงมาถึงประเทศไทย
ครับ มันติด
มันไม่รู้ยังไงมันจะขึ้นไปทางเหนือไม่ว่าจะเป็นพายุพระพิรุณอะไรทั้งหลายนะฮะมันก็จะ
ติดแผ่นดิน อืม อืม
วนไปทางทางเหนือ
แสดงว่าภูภูมิศาสตร์หรือภูมิเอ่อประเทศของบ้านเราเนี่ยช่วยให้เราอยู่อย่างเป็นสุข
ครับแต่ว่าที่เราต้องระวังก็คือพายุที่เกิดใน ในทะเลจีนใต้ซึ่งกำลังจะจะเกิดในเร็วๆนี้
นะ อ้าวเหรอ
มีโอกาสที่จะเกิดคือเกิดในทะเลจีนใต้คือเลยประเทศฟิลิปปินส์เข้ามาเนี่ยในทะเลจีนใต้ในในส่วนนี้ไม่ใช่แปซิฟิกถ้าถ้าฟิลิปปินส์ทางด้านด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์นี่จะเป็นแปซิฟิกพอเข้ามาอีกหน่อยมันก็จะเป็นทะเลจีนใต้
ครับ ใช่
ตรงเนี้ยถ้าเกิดตรงเนี้ยอันนี้จะเข้ามาด้านประเทศไทยแล้วจะเข้าทางภาคใต้ของไทยด้วย
ครับ
นะฮะก็จะค่อนข้างมีปัญหาตอนนี้มีพายุหลายลูกนะฮะเกิดในแถบบังกลาเทศก็มีเกิดในมหาสมุทรอินเดียนะครับก็พัดเข้าบังกลาเทศในสหรัฐอเมริกาได้เข้าที่นิวยอร์กตรงๆเลยนะฮะเป็นเขาเรียก
อืม
เฮอริเคนนะฮะพายุที่มีความเร็วสูงมาก
มีภาพข่าวที่ออกมาว่า Ground Zero
อ่ะ
คือไอ้พื้นที่ที่มันเกิดปัญหา
ครับ
ในวันๆนะฮะ
อ่า
ก็น้ำท่วมมาก
นิวยอร์กก็ขึ้นขึ้นแล้วแล้วมันอ้อมขึ้นไปนะฮะ
อืม
ลดความความเร็วลงแล้วก็ขึ้นไปทางแคนาดาวันนี้กำลังถล่มแคนาดาอยู่
อืม
คือเข้านิวยอร์กแล้ววนขึ้นไปถล่มแคนาดาข้างบนในซีกโลกฮะมันก็เลาะๆไป
ไม่ชอบเที่ยวหลายประเทศนะ อืม
แต่ว่าเกิดเป็นพื้นที่กว้างนะฮะมีคนตายมากกว่าห้าสิบคน
นะฮะ ก็ ในขณะที่เขามีมาตรการในการเฝ้าระวัง
อ่า
แล้วก็มีการเตรียมพร้อมสูงมากเขายังตายทั้งห้าสิบ
ครับ อ่าเมืองเมืองใหญ่ๆอย่างนิวยอร์กเนี่ยมีความมั่นคงทางการป้องกันภัย
อืม
ดีกว่านะครับถ้าถ้าเกิดอย่างนี้กับกรุงเทพเนี่ย
เป็นไงยัน
คงไม่ใช่ห้าสิบแล้วนะฮะ คง
อาจจะเป็นห้าคน
ฮะแต่ว่าบ้านเรามันไม่มีโอกาสเกิดไง
เลยฮะ
ครับมันก็ไม่เกิดปัญหาอะไรนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
อืม อืม
นะครับนะแต่บ้านบ้านอื่นไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ยังมีใน ในในแอฟริกาก็มีพายุอีกลูกนะที่เกิดตอนนี้นะฮะกำลังเกิดอยู่
เอาเลยฮะอ่า
กำลังวนอยู่
ก็ แสดงว่ารอบๆบ้านเรานี่เขากำลังสนุกสนานกันเรื่องของฟ้าฝนอยู่เนาะ
ครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคือซีกโลกเหนือเนี่ยมัน เบนออกจากดวงอาทิตย์เนื่องจากแกนโลกมันเอียง
ครับ
เพราะนั้นมันก็จะเกิดการผันผวนทางภูมิอากาศได้พอสมควรในการช่วงที่มันเปลี่ยนแกน
อ่า ครับ อืม
และหมุนลักษณะนี้นะฮะ
นี่กลับมาบ้านเรา
ครับ
อ่างเก็บน้ำที่บ้านเรามีสามอ่างสามเขื่อนเนี่ยนะครับเขื่อนแก่งกระจานน้ำยังพอให้อุ่นใจได้ถึงปีหน้า
ครับ ก็น้ำมี เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะสถิติวันนี้
อืม
นะฮะ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าคือถ้าเอาแก่งกระจานเป็นหลักเพชรบุรีนะฮะแก่งกระจานเป็นหลักเพราะว่าแก่งกระจานนี่จุ
ฮะฮะ
เกือบแปดร้อย เจ็ดร้อยสิบล้าน
ครับ
นะเขื่อนอื่นนี่สามสิบล้าน
อืม
สี่สิบล้านซึ่งซึ่งตัวเลขขนาดนี้นี่มันทำอะไรไม่ได้นะในในการที่จะเอาน้ำมาใช้
อืม
แค่นะในฤดูแล้งเนี่ยมันจะมีอยู่สองเรื่องที่มันมีปัญหาหนึ่งก็คือต้องการใช้น้ำเพิ่ม
ครับ
สองก็คืออัตราการระเหยเนี่ยมาก
อืม
นะฮะขณะที่ปล่อยน้ำออกมาลึกน้ำอยู่ในเขื่อนเองเนี่ยอัตราการระเหยมากเพราะนั้นมันจะสูญเสียน้ำเร็วมาก
อื ม
โดยเฉพาะช่วงช่วงเนี่ยฤดูหนาวไปถึงฤดูแล้งที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้พอนี้เพราะนั้นน้ำที่มีมากๆอย่างแก่งกระจานประมาณสักห้าร้อยกว่าๆห้าร้อยล้านเนี่ยนะฮะ
ครับ อือฮึ
ก็จะพอเลี้ยง นะฮะเมืองเพชรบุรีแล้วก็ใกล้เคียง
ถึงฤดูกาลฝนหน้า
อ่าถึงฤดูกาลฝนหน้าได้ปลูกข้าวนาปังกันได้
อืม
นะเพียงพอแล้วก็น้ำอุปโภคบริโภคไม่มีปัญหานะครับไว้วางใจได้
เอ๊ะจริงๆจริงๆเรื่องเรื่องของน้ำเนี่ยเรายังมีความรู้สึกว่าเราพึ่งพึ่งจากแหล่งอื่นคือยืมจมูกเขื่อนหายใจอยู่
แต่ ครับ
เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดชาวนาเขาเขาจะขุด น้ำขุดบ่อน้ำอะไรไว้ไว้ใช้เอง
คือคือเป็นไปได้แต่ว่าไม่ค่อยมีใครทำอะฮะ
ทำไหม ทำไมไม่ทำ
เพราะว่ามันเสียเนื้อที่ไป
<laughs>
ไม่มีคือขณะนี้เนี่ยคนให้ให้ให้เสียอะไรเนี่ย
แม่ อืม
มันพูดยาก
อืม
แต่ถ้าจะได้รับอะไรได้พูดง่าย
ขอบคุณครับ
อ่านะฮะ
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นจะให้ชาวนาทำนู่นทำนี่ถามว่าทำได้ไม่ได้ดีไม่ดี
แต่ถ้าต้องเสีย
แต่ถ้าต้องเสีย
เสียเพื่อได้นี่ก็ไม่เอานะ
อ่า ก็ก็ก็คนอื่นเขาไม่เสีย
เอาก็เราเก็บน้ำไม่ใช่เราเองไง
ครับก็ก็ก็ไม่อยากเสีย
เออ
อยากได้อย่างเดียวนะฮะ
เออยิ่งอยากได้ยิ่งจะไม่ได้
ครับนะกันนี้ก็เป็นหลายหลายหลายเรื่องที่มันมีอยู่แล้วก็
อืม
เวลาแก้ปัญหาก็แก้ยากขนาดนี้เนี่ยอยากได้น้ำอยากมีบ่อน้ำไหมอยากมีแต่ขอให้ขุดในที่สาธารณะ
<laughs> เออนะ
นะนี่นี่
หรือไม่ก็หรือไม่ก็ที่เพื่อนอ่ะ
อ่าที่บ้านอื่นแล้วแบ่งมาให้ใช้ก็เอานะครับไม่มีปัญหาอะไร
อ่าใช่ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยขอขอให้ขุดเห็นด้วย
นะ นะเห็นด้วยแต่ว่าที่ฉัน
เออให้ขุดเองได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้นะก็ก็เป็นเรื่องที่ที่
อืม
มันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วตอนนี้ที่สาธารณะก็หายาก
เออ เออจริงๆ
นะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยนอกจากขายที่กันเกือบหมดแล้วเนี่ยไอ้ที่ที่มีที่ยังเหลืออยู่ก็คือที่ที่ขายไม่ได้
อ่า
กับที่ที่เจ้าของยังหวงอยู่
ครับทีนี้เรื่องที่สาธารณะนี้มานิดหนึ่งอาจารย์วิเชียรเรียบร้อยนะนะพูดถึงเรื่องที่สาธารณะ ในที่ประชุมนะครับท่านก็บอกว่า
เออเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นประเด็น
เออ อ่าเป็นประเด็นเลยได้ที่ท่านสวไปพูดในสภาด้วยว่า
เออ
เอ่อ อบตนะฮะหรือท้องถิ่นเนี่ยมีการให้สำรวจที่สาธารณะ
อืม
นะโดยกำนันผู้ใหญ่
เมืองเพชรเมืองเพชรชื่อเมืองก็เด็ดคนเพชรก็ดีเมืองเพชรเมืองเพชรชื่อเมืองก็เด็ดคนเพชรใจดี ต้นตาลก็เยอะน้ำตาลก็แยะคนที่เคยแวะจะรู้ทันที ขนมก็หวานหวานจนคนถึงชนะที่หนึ่งกันได้ทุกปี ทองหยิบทองหยอดที่เป็นยอดนิยมต้องเป็นขนมเมืองเพชรบุรี หม้อแกงก็ดังคนสั่งกันเพียบกระทั่งข้าวเกรียบก็ยังกรอบดี พูดถึงเมืองเพชรนะของเด็ดอีกมากจะหิวไปฝากเอาไหมนะพี่ จบเรื่องของกินนะฉันดีฉันดังชมวัดกันมั่งเห็นท่าจะดีเมืองเพชรเมืองเพชรชื่อเมืองก็เด็ดคนเพชรก็ดีเมืองเพชรเมืองเพชรชื่อเมืองก็เด็ดคนเพชรใจดี วัดเก่าวัดแก่ชื่อเสียงสุดดังคือวัดเขาวังดังมากวัดนี้ หลวงพ่อแดงวัดบันไดอิฐรวมสานุศิษย์หลวงพ่อมากมี หลวงพ่อช่วยอยู่วัดคงคาโยมยาสถาทั้งเพชรบุรี หลวงพ่อพินอยู่วัดโคกรุท่านก็บรรลุสุดบารมี หลวงพ่อแก้วอยู่วัดหัวนาหลวงพ่อหินวัดป่าเป็นเส้นจะดี พระทุกองค์อภินิหารทุกท่านบรรดาสุขเพชรบุรีเมืองเพชรเมืองเพชรชื่อเมืองก็เด็ดคนเพชรก็ดีเมืองเพชรเมืองเพชรชื่อเมืองก็เด็ดคนเพชรใจดี วัดเก่าวัดแก่ชื่อเสียงสุดดังคือวัดเขาวังดังมากวัดนี้ หลวงพ่อแดงวัดบันไดอิฐรวมสานุศิษย์หลวงพ่อมากมี หลวงพ่อช่วยอยู่วัดคงคาโยมยาสถาทั้งเพชรบุรี หลวงพ่อพินอยู่วัดโคกรุท่านก็บรรลุสุดบารมี หลวงพ่อแก้วอยู่วัดหัวนาหลวงพ่อหินวัดป่าเป็นเส้นจะดี พระทุกองค์อภินิหารทุกท่านบันดาลสุขเพชรบุรีเมืองเพชรเมืองเพชรชื่อเมืองก็เด็ดคนเพชรก็ดี เมืองเพชรเมืองเพชรชื่อเมืองก็เด็ดคนเพชรใจดี
ครับ